คือวันนี้นะคะเราอยากจะมาเล่าเรื่องแปลกที่เราได้เจอมาใน map Roblox ที่เราสร้างเองในคืนวันฮาโลวีน พวกเราได้เข้ามาใน map นี้กันเนาะในไลฟ์แล้ววันฮาโลวีนเนี่ยเราก็เลยเหมือนจัดกิจกรรมให้ FC ว่าเราจะมาเล่าเรื่องผีกัน เสร็จแล้ว FC ทุกคนก็มาเล่าเรื่องผีของตัวเอง แล้วเราก็ได้เล่าเรื่องผีที่ตามประสบการณ์ของเราเราเคยเจอมาด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละคนเนาะ ทีนี้มันมี 3 สิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นใน map ของเราในเมื่อคืนวันฮาโลวีนที่ผ่านมา 1 คือมีเงาดำใหญ่โผล่ขึ้นมาใน map ซึ่งทุกคนใน map เห็นเหมือนกันหมด อย่างที่ 2 ก็คืออยู่ดีๆ ตอนที่เราไลฟ์อยู่ หน้าจอเกมของเราขึ้นแบบนี้ เจอตัวอะไรด้วย ว้าย อย่างที่ 3 คือพอหน้าจอขึ้นแบบนี้เสร็จของ map ก็ลอยได้ คือฟังแต่ละอย่างมาดูแบบเป็นไปไม่ได้เหมือนแบบกำลังเล่า creepypasta เราเลยโทรไปเช็คกับเพื่อนสนิทของเราพอหลังลงไลฟ์ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเรารู้ว่าเพื่อนเราอ่ะเข้า Roblox Studio ได้เขาเป็นคนช่วยเราสร้างแบบนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่า เออใช่แบบข้อแรกอ่ะเขาเอาตัวละครใน map ที่ในอนาคตเนี่ยจะเอามาเป็นแบบบอสของ map อะไรแบบเนี้ยเอามาใช้เล่นเฉยๆแบบวันฮาโลวีนอาจจะมีแบบกิจกรรมเล่น แต่ว่าเพื่อนบอกว่าข้อที่ 2 ที่หน้าจอเรากระพริบแบบแปลกๆแบบนั้น กับข้อที่ 3 ที่อยู่ดีๆของใน map ลอยได้อะเขาไม่ได้ทำซึ่งพอเราเข้ามาเช็คหลังบ้าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ ซึ่งมีน้องๆหลายคนตอนที่เราไลฟ์อยู่เหมือนกันก็บอกว่าหน้าจอตัวเองก็กระพริบ แต่บางคนก็บอกว่าของตัวเองอ่ะไม่ได้กระพริบ แล้วข้อที่ 3 ที่ของใน map ลอยได้อ่ะของใน map เรา ทุกชิ้นมันโดนล็อกอยู่ แล้วมันไม่ใช่ map ที่เราเพิ่งสร้างวันเนี้ย มันเป็น map ที่สร้างมาจะเดือนหนึ่งแล้ว มันสร้างมาสักพักหนึ่งแล้วเป็น map ที่ทุกคนก็เข้ามาใช้กันตลอดเวลาเราไลฟ์เราก็เข้ามาเล่นแบบนี้กันตลอด คือเราก็เลยงงแล้วเราอยากหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เพราะมันทำให้เราตกใจแล้วแบบ FC บางคนก็ตกใจใช่ไหม เราก็เลยหาคนที่เป็นแบบผู้พัฒนาเกมทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศของ Roblox แบบชุมชนผู้พัฒนาเกมอะว่ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม แล้วเราควรจะแบบป้องกันยังไงได้บ้าง ซึ่งความคิดเห็นก็หลากหลาย บางคนบอกว่าเป็นเพราะเราเน็ตไม่ดี หรือแบบ map เรามันของเยอะเกินไป บางคนบอกว่าแบบเป็นเพราะช่วงฮาโลวีน คนเขาเล่น Roblox เยอะ มันก็เลยจะทำให้เซิร์ฟเราโดนกระทบไปด้วย คือก็มีหลายแบบข้อมูลมาก ซึ่งเราแบบขอบคุณทุกคนมาก คือบางคนก็บอกว่าเราโดนแฮกเราคิดว่าอาจจะไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเราแบบเป็นจิตอาสามาสอนภาษาอังกฤษอะ เหลือ choice ไสยศาสตร์ ซึ่งเมื่อเช้าเราก็เลยไปใส่บาตรมา แต่เราก็พยายามเชื่อแหละว่าสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นเพราะ bug ของเกมก็ได้ ก็เลยตอนนี้สร้างชานมมาแจกฟรีใน map ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเนาะที่ได้เจอมาในวันฮาโลวีนแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน